สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หลายท่านก็สอบถามมาในเรื่องของการปลูกทำยังไงไม้จะโตเร็ว ถ้าเราปลูกในกระถางแบบนี้ภาชนะ ในกระมังมันจำกัดนะฮะด้วยธาตุอาหารด้วยความชื้น รากไม่สามารถไปหาอาหารเองได้นะฮะ เพราะนั้นจะโตช้าถ้าบอนไซท่านอยากสร้างให้จบเร็ว ท่านต้องหาภาชนะใหญ่ๆกระมัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแลอีกแต่ถ้าปลูกลงดินได้ไหมได้ครับแต่ท่านต้องมาคอยดูแลนะ ต้องคอยคอยคุมรากเพราะว่ามันจะโตเร็ว นะครับ อีกทั้งกิ่งก็จะโตเร็วด้วยถ้าแตกมาแล้วโตเร็วมากเลยท่านก็ต้องมาดูแลอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำถ้าท่านจะปลูกลงดินท่านต้องหาอะไรรอง นะครับผมจะใช้ถาดอันนี้ถาดที่พังแล้วนะ นะครับหาหาจานรอง หรือจะหาฟิวเจอร์บอร์ดนะ ที่จะรองไว้เพื่อไม่ให้รากลงในแนวดิ่ง เวลาเราลง เราต้องเตรียมที่จะยกขึ้นนะครับพอเราสร้างสร้างได้โครงสร้างแล้วเราต้องยกขึ้นเลี้ยงใน ในภาชนะในกระมัง นะครับ เพราะนั้นผมก็จะหาที่รอง นะครับ พอรองเสร็จแล้วนะครับ วัสดุรองพื้นนะผมจะพูดถึงละเอียดเลย นะครับก่อนที่จะเอาไม้ลงนะ ผมจะใช้ขี้เลื่อย นะครับ ขี้เลื่อยผมไม่ได้หมักนะผมจะเป็นแบบแบบไม่โดนรากพืชนะในระยะที่จะรองพื้นเนี่ยกว่าที่รากพืชจะหยั่งลงไป นะครับมันก็คงจะ ย่อยสลายได้นะครับ นะจะใช้ขี้เลื่อยใช้แกลบดิบ นะฮะถ้าไม่มีก็ใบไม้ผุใบก้ามปูใบอะไรก็ใส่ได้นะครับ ต่อไปนะฮะจะเป็นขี้วัว นะอันนี้สำคัญยิ่งเลย ไม่มีไม่ได้ครับ นะต้องมี นะ นี่ขี้วัวผมก็ไม่ได้หมักเป็นขี้วัวที่เป็นขี้วัวเก่าครับ ใส่สดเลยไม่ใช่ใส่สดครับเขาเรียกว่าไม่ได้หมักให้มันมันย่อยสลาย นะครับแต่จริงๆแล้วเขาก็ย่อยของเขาอยู่แล้วนะฮะอันนี้เป็นคอกวัวเลยมาจากคอกวัว คอกวัวเนื้อนะไม่ใช่ขี้วัวนมนะไม่ใช่ถุง ผมก็ไปซื้อจากชาวบ้านมานะประมาณนี้นะครับ จะรองเยอะแค่ไหนก็ได้อยู่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ประมาณสัก ครึ่งกระสอบนะครับหรือจะใส่เป็นปี๊บเลยก็ได้นะแล้วแต่ลองดูนะ เออผมใส่ขี้วัวเสร็จแล้วนะครับ ผมจะใส่ ปิดหน้าอีกนะ ปิดหน้าด้วย แบบขี้เลื่อยก็ได้นะแต่ใส่ข้างๆหน่อย นะ แบบนี้ไม้จะเจริญเติบโตได้ดีกว่าที่จะปลูกในภาชนะแน่นอนนะครับ ตรงที่ จะให้ผิวสัมผัสนะระบบรากสัมผัสกับ กับดิน กับวัสดุปลูกผมใช้ ใบกัมปู ใบกัมปูที่หมักโดยธรรมชาติผมก็ไปกวาดมาเนี่ยเนี่ย เขาก็จะย่อยสลายแล้วนะครับ อันนี้ย่อยสลายแล้วนะครับที่ปนขี้เลื่อยด้วยนะ นะไปกวาดมาท่านต้องสะสมไว้ตัวนี้สำคัญยิ่งนะฮะตามหลักวิชาแล้วก็บอกว่า ใบกัมปู นะฮะพืชตระกูลถั่วมันจะสามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศได้ ซึ่งพืชอื่นไม่ได้นะครับ เราก็ต้องให้ปุ๋ยยูเรียเอา นะ อย่างนี้ธรรมชาติเลยเราลอง รองก่อนขี้เลื่อยนะครับรองจากขี้เลื่อยนะขี้เลื่อยมัน มันยังไม่ย่อยสลาย นะพอย่อยสลายกระบวนการ จุลินทรีย์ในดินย่อยสลายมันจะทำให้ไม้เนี่ย ร้อนนะครับมันก็มีอันตรายกับระบบรากเหมือนกัน นะเราก็ต้องดูแลอีกในส่วนนี้นะครับ นะพอได้แบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเอาไม้ลงเนี่ย นะกระมังเนี่ยท่านก็เคาะเลย น้ำไม่ให้มันติด ข้างๆอ่ะ นะครับดินที่ติดเนี่ย อันนี้ก็ใบกัมปูเหมือนกัน หาดินเก่าผมไม่เคยเขี่ยออกนะครับไม่ไม่สางรากนะระบบราก ของไม้นี่จำเป็นมากเลย ถ้าเกิดเราไป ไปทำเขากระเทือนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์นะฮะที่จะชะงักการเจริญเติบโต นะผมหาวัสดุงัดเลยไปโทษที หาอุปกรณ์งัด ที่ผมใช้มีดนี่เพราะว่ามีดตัวนี้ผมใช้ตัดราก ถ้าเราจะเอาไม้ลงกระถางเราตัดรากนะครับ ไม้บางชนิดตัดเลยอย่างเช่นตะโก นะ แบบนี้เรางัดขึ้น เออเขากำลังแตกยอดใหม่เลย นี่มะขามใบแคระนะครับ มะขามใบแคระนี่เป็นตัวเสียบมะขามเปรี้ยว ผมกำลังสร้างครับนี่กิ่งหนึ่ง โทษทีนี่กิ่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับจะทำเป็นหนึ่ง ทำเป็นสองรอเลี้ยงขนาดแล้วก็ตั้งยอดขึ้นมาเอี้ยวกลับมา เป็นทรงต้นเอี้ยวยอดนิยม นะครับ แบบนี้ครับ ถ้าตุ้มดินไม่แตก ก็โอกาสที่จะเจริญเติบโตได้ดี ความชื้นในอากาศจะต่ำมากในภาคอีสาน ไม่เหมือนภาคกลาง นะครับภาคกลางและก็กรุงเทพมหานครนี่ดี ความชื้นในอากาศสูงมันก็จะช่วยได้เยอะเนี่ยผมให้ดู รากเขาจะไม่ลงแนวดิ่งพอไปเจอที่เรารองรากไว้แล้วนะครับเราก็เตรียม นะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็จะกลบด้วย ใบกัมปูนะครับใบกัมปูหมักไม่หมักได้ไหม ไม่หมักมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับมันก็จะเป็นใบๆอยู่เงี้ย เราก็เอามาหมักสัก เดือนสองเดือนนะฮะสามเดือนก็ ก็มันจะย่อยสลายอย่างนี้แหละนะครับ ท่านไปกวาดเอาเลยครับ ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยหมู่บ้านใดที่เขาปลูกชอบปลูกจามจุรี นะครับพวก คนสวนเขาก็จะกวาด นะแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยไปเอาที่วัดเลยครับ เนี่ยตามวัดจะมี นะ พระท่านก็จะกวาดนะฮะ มัคคทายกนะลูกศิษย์วัดจะกวาดแล้วก็เผาทิ้ง ก็ไปขอบูชาไปขอเช่าบูชาเอา นะครับ ท่านก็ให้นะครับเราก็กวาดไว้เราก็ไป ท่านกวาดกองไว้แล้วก็ไปบรรจุเอา นะครับเรียบร้อยนะอันนี้โตโตดี นะครับโตแน่นอนแบบนี้หลังจากนั้นนะครับสุดท้าย คุมหน้าด้วยฟางหรือหญ้าแห้ง ทำไมต้องคุม คุมเพราะเวลารดน้ำนะครับเวลาเรารดน้ำมันจะไม่ได้กระเด็น นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งมันก็ช่วยรักษาความชื้นอีก ตอนเช้าก็จับหมอกอีก นะหมอกน้ำค้างตอนเช้าตอนดึกอ่ะตอนดึกอ่ะเวลามันลงมามันก็ช่วยความชื้นจับความชื้นได้ดี นะครับมันก็จะรกรุงรังหน่อยนะถ้าปลูกลงดินนะ แต่ถ้าปลูกในกะละมังใหญ่ได้ไหมได้ครับ นะอันนี้ผมย้ำเลยนะนี่คือพืชที่รากเจริญเติบโตดีแล้ว ถ้าเป็นกิ่งพันธุ์ยังไม่ทำแบบนี้ยังไม่ได้นะถ้าท่านลงอย่างนี้ท่านรดน้ำไม่ถึง ตายครับแห้งตายหมด หลายท่านเลยปลูกลงดินเลยตายครับ ผมปลูกก็ตายครับ ไม่ใช่ท่านอย่างเดียว